บ้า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 
อ่ะสีม่วง สีม่วง
มา
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
บ้าบ้า
สีม่วง
บ้าบ้าบ้า
สีส้ม
เจียม วอเวน
สีเหลือง
ยัง แบะ
สีเหลือง
แบะแบะ
สีเหลือง
แบะแบะ
yellow
บี
yellow
บี บี
สีชมพู
ยูเป็น
สีฟ้า
บิง
สีฟ้า
บาบู
สีฟ้า
บู
blue สีดำ
บู อา แบ็ค
black สีขาว
เจ้า แบ็ค
สีขาว
เฮา
white
ไว้
สีเขียว
ยูยู
สีเขียว
ยาว ตีน
green เก่งมาก
แ